สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย อยู่กับผม ONGZA นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิปสุดท้ายของผมนะฮะในปี สองพันยี่สิบสอง นะก็คือคลิปสุดท้ายส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าปี สองพันยี่สิบสอง ถือว่าผ่านไปเร็วมากอะแบบเร็วโคตรๆก็ในคลิปนี้เราจะมาจัดอันดับรถสายฟรีกันนะครับ โดยในรถสายฟรีนี้ผมจะมาจัด ห้า อันดับรถสายฟรีที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ก่อนจะไปดูคลิปการจัดอันดับรถของเราในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นการเสียนาฬิกา เฮ้ย เสียเวลา เฮ้ย ถูกแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปจัดอันดับรถกันเลยนะครับ ก็อันดับที่ห้าของเราก็จะเป็นรถ Flame Revolution นะครับ โดยคุณสมบัติพิเศษของ skill นะฮะ เพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยวโดยไม่ drift ทุกครั้งที่ใช้ nitro มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะรับ nitro power บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความเร็วสูงสุด mini boost บวก สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเวลา ห้า วิ โดยรวมของรถคันนี้นะฮะ ข้อดีก็คือรถคันนี้ skill ติดง่าย แล้วก็ความเร็วนี่แรงใช้ได้เลยนะฮะ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ก็คือ Advance drift ยากนะฮะ ถึงแม้รถจะ skill ติดง่ายและก็แรงก็ตามนะฮะ อย่างน้อยก็ได้ติดอันดับที่ห้าอยู่ดีนะฮะสำหรับรถ Flame Revolution ของเรา เอาละครับ เรามาถึงอันดับที่สี่ของเรานะฮะ ก็คือใน Star Lord นั่นเองนะครับ คุณสมบัติของรถคันนี้ก็คือเมื่อใช้ในตัวทุกๆสามครั้ง ย้ำว่าสามครั้งไม่ใช่สามวินะฮะ เขาจะแปลผิดนะฮะ จะได้รับ N-Tank บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที แล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้น สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา เจ็ด วินะฮะ โดยตัวรถคันนี้นะฮะ รู้สึกว่ารถคันนี้มันดิฟง่ายมาก แล้วก็ประสิทธิภาพการเลี้ยวก็ถือว่าดีเลยนะฮะ เหตุผลที่ผมให้รถใน Star Lord อยู่อันดับที่สี่นั่นเองนะฮะ มาอันดับที่สามของเราก็จะเป็นรถ Knight of Dark ของเรานั่นเองนะครับ คุณสมบัติพิเศษของมันนะฮะ ก็คือ Lightning Boost และ Flying Boost บวกเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง วิ เมื่ออยู่กลางอากาศจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ความเร็วสูงสุดพื้นฐานสูงสุดถึง ห้าจุดห้า กิโลเมตรเลยนะครับพี่น้อง เป็นเวลา ห้า วินาทีนะฮะ ก็เหตุผลที่ผมให้อยู่อันดับที่สามก็เพราะความเร็วสูงถึง ห้าจุดห้า กิโลเมตรเลยนะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้ก็สำหรับอันดับที่สามของเรานะฮะ Knight of Dark ในที่สุดเราก็มาถึงอันดับสองของเราสักทีนะฮะ ก็อันดับที่สองของเราก็คือ Dark Knight นั่นเองนะฮะ คุณสมบัติพิเศษหลังจากกดใช้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครั้งแรก จะสามารถเพิ่มความเร็วสูงสุด mini boost ได้ และในขณะที่ลอยกลางอากาศจะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับ Entangle หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดยความสามารถของรถคันนี้ก็จะคล้ายรถ Twin Ares หรือ Adjudicator เลยก็ได้ ทำไมความสามารถมันถึงคล้าย Twin Ares เพราะว่าดู skill ดิ มันจะคล้าย Twin Ares กับ Adju มากก็คือถ้าเราใช้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็บวก mini boost เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้ความเร็วสูงที่สุดของ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะฮะ หรือพูดง่ายๆว่า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู บวก W เมื่อถ้าเราใช้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู บวก W และความเร็ว W ด้านหลังจะความเร็วสูงถึง เจ็ด กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็เหตุผลที่ผมให้อยู่อันดับที่สองนะฮะ ก็มีประมาณนี้ อันดับที่หนึ่ง นี่มันเวลาเปิดเผยตัวตนแล้วสินะว่าฉันคือใคร ฉันคือผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี ฉันมีชื่อว่า ก็อันดับที่หนึ่งของเราก็คือ Violet Flame Armor นั่นเองนะครับท่านผู้ชม คุณสมบัติของรถคันนี้ ทุกครั้งหลังการ drift มีโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ Entangle ต่อเนื่อง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิ และความเร็วสูงสุดในตัวบวก สี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหตุผลที่ให้อันดับที่หนึ่งของสายฟรีทั้งหมด เป็นรถสายฟรีที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้ได้เกิดขึ้นแล้วในปีนี้นะฮะ ผมจะให้เหตุผลรถคันนี้ก็คือ คือ skill ติดบ่อยมาก และการเลี้ยวเนี่ยถือว่าประสิทธิภาพการเลี้ยวถือว่าดีมากดีโคตร แล้วก็ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับสายฟรี ก็จบไปแล้วสำหรับอันดับหนึ่งของเราในปีนี้นะฮะ
Protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสุดท้ายส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง คือการจัดอันดับรถนั่นเองของผมนะฮะ ก็ก่อนจะอำลาคลิปนี้นะฮะ ก็ใครจะไปไหนไปเที่ยวหรือไปฉลองปีใหม่หรือกลับต่างจังหวัดนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ และเราจะผ่านปีนี้ไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับปีใหม่ด้วยนะฮะ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะคะ เจอกันปีใหม่นะคะ สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน